สวัสดีครับ
ครับนี่คือเจ้าของสวนนะครับเนี่ย
เป็นมือใหม่นะครับ
มือใหม่หัดขับ
<laughs> ตอนนี้ปลูกทุเรียนทั้งหมดอยู่100 กว่าต้นแต่ที่ปลูกมาก่อนนี่20
ครับ
ต้นมันเหลือ10 ต้น
เออ
10 ต้นที่โตแต่นอกนั้นปลูกตายปลูกตายซ่อมจนไม่ไหวแล้วครับ เข้าปีที่5ก็เริ่ม ได้กินลูก
อ่าฮะ
เป็นบางต้นนะครับแต่คิดว่าปีหน้าน่าจะ ติดเยอะกว่านี้เพราะอายุมันได้แล้ว5 ปี
ปีที่แล้วติดเท่าไหร่ครับปีเมื่อกี้ที่ผ่านมาที่ตามฤดูกาล
มีต้นหนึ่งติดอยู่6 ลูกแล้วต้นหนึ่ง3 ลูกแล้วต้นหนึ่งก็อีก4 ลูกแค่นั้นแหละทั้งหมด10 ต้นที่ใหญ่ๆหน่อย
อ่าฮะ
นอกนั้นก็ซ่อมมาตลอดเลย
<laughs> ผลของการใส่ ปุ๋ยและการดูแลทุเรียนมือใหม่นะครับนี่มือใหม่
มือใหม่
ก็ปีใหม่นี้ก็น่าจะเก่งขึ้นเยอะแล้วแหละสำหรับการดูทุเรียน อันนี้คือวันนี้มาทำอะไรครับนี่
เอาปุ๋ยมาใส่บำรุงต้น
ปุ๋ยสูตรอะไร
ปุ๋ยสูตร16 16สูตรเสมอ
บำรุง สูตรเสมอบำรุงรากบำรุงใบ บำรุงดอก
ครับเมื่อไปปลายฝนเผื่อเดี๋ยวฝนหมดจะต้องให้น้ำ
อ่าฮะ ดูปุ๋ยดิครับนี่ปุ๋ยสูตร16 16 16
อันนี้ผมจะหว่านแล้วนะ สัก3-4 กำมือเนี่ย
ฮะ
ก็น่าจะพอ เพราะเราจะใส่
<laughs> บำรุงหน้าฝน
บำรุง
ส่วน
ต้นนี้
ต้น
ติดลูกได้กิน ได้ชิม รู้สึกว่าโอ้รสชาติ ทุเรียน ปากช่องนี่โอเคเลย
ไม่
หวานมาก
หวานมันว่างั้นเถอะ
หวานมัน ได้ทุกรส
<laughs> เอาต้นนี้ก็มีติดครับนี่ต้นนี้
มีอยู่ลูกหนึ่ง เหลืออยู่ลูกเดียวนอกนั้นมันหล่น
แปลกดีไปต้นนี้ปีที่แล้วก็ติดไปนะครับตามฤดูกาลเขาเนี่ย ภาพไม่ค่อยชัดฟ้า แปลกดี แต่ก็ยังมีหลงเหลือมาให้กินนอกฤดูกาลครับ ปุ๋ยสูตร16 16 16เจ้าของสวนเขา ใส่ปุ๋ยเองดูแลเอง จะได้ไม่ต้องไปโทษใครว่าลูกทุเรียนร่วงดอกบิดดอกงอ <laughs> ยอดเสียยอดพังใส่เองภูมิใจเอง งามก็งาม ส่วนต้นนี้สมบูรณ์มากครับนี่งาม กิ่งก้านสาขาเขานี่โอ้งามมากเลยครับต้นเนี้ย ถือว่าสวยเลยแหละครับต้นเนี้ย อันนั้นก็เหมือนกัน สวยสวยมากครับต้นนี้ กะว่าไอ้ชุดนี้เข้าเนี่ย ตามฤดูกาล มกรากุมภานี่ก็คงจะติดดอกออกลูกเต็มเลยแหละครับชุดเนี้ย เพราะใบเขาสมบูรณ์นะครับพวกเนี้ย สาเหตุที่ไม่ติดลูกกับเขาก็คือ ช่วงฤดูทุเรียนเขาเนี่ยเขาติดเยอะแล้วครับ ก็พักต้นอยู่ประมาณ 3 เดือน 4 เดือน ถึงมกรา <laughs> ถึงมกราก็ออกดอกตามฤดูกาลครับชุดนี้ อันนี้คือปุ๋ยสูตร 16 16 ใส่โคนรอบต้นเลย รอบโคนต้น เป็นไงครับ ทุเรียน 5 ถึง 6 ปี ก็ไม่ถือว่า ยากเท่าไหร่ เอาละครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ